โอ้โยกสวยเลยครับนี่กองนะยังบีบกลับมาได้ครับทางนั้นหมายเลข14และให้มาจากวันนี้ก็ถึงด้วยแล้วขวาโค้งๆตรงนี้ และลูกนี้มาก็เล่นต่อลูกเล่นต่อแล้วยิงไกลๆไหลเข้ากลางมาอย่างนี้แม่ไอเดนไม่ถึงยังเก็บมาได้ครับหมายเลข14ยังเป็นทางด้านของ F7 จะสวนบ้างนี่ครับ3ตัวบนต้องบอกว่าผู้ฝึกสอนครับรวมถึงทีมงานผู้ฝึกสอนเลยครับบอลมาได้แล้วจะสวนกลับมาที่ทางด้านของ F7 แล้วยิงไกลๆมา super save ทางด้านของวันเดอร์คิดหลุดมาแล้วชนะทิพย์ ยังไงเพื่อนวันนี้ไม่ผ่านแล้วเบิ้ลยาวๆมาหลุดแล้วจ้าหลุดดูแล้วพาบอลขึ้นมาตรงกลางก็ไม่ได้สี่โยกแล้วจะไปโยกแล้วจะไปวิ่งแข่งมาแล้ววิ่งแข่งกันมาวิ่งแข่งกันไปแล้วจังหวะนี้ว่ามีมือมาสั่งกำแพงแล้วครับผู้รักษาประตูแล้วไกลๆลูกเดียวย้อยโก ถูกไม่ถูกลูกโอเค ผ่านบอลมาตรงด้านขวาแล้วโยนอยู่แล้วพลังขึ้นเต่าไปอยู่สิงคโปร์แล้ว ติดทับนู่นแล้วชุดหลัก ดูเตะบอลออกมาอย่างวันนี้ก็ระวังกันลูกแล้วไปแล้วครับสำหรับด้านของ